นางอับซ้อน
เออโอเคลาครับ
จับจับจับมันมาได้ไหม
มันเป็นสิริมงคล
ครับเอา กูถ้ามึงอยากจับต้อง บวกหนักกับบาท เลยเนี่ยได้จะได้บางวันนี้จับได้แล้ว
แล้วจะปีเอาลงไปได้หรอ
และไปออกไป
เออ อาก้าวเหลืองก้าวราวตา
ถ้าไหว้พระสุทน
เออ
แล้วพานุตอนนั้นก็เคยน้องไม่เคยเห็นน้องไม่อยากไป
อยู่ อยู่รอดู
ไม่มาน้องไม่อยากไปแล้วพี่เป็นเคยอ่ะ
เป็นนายพราน
แล้วน้องไม่อยากไป
ไอ้
น้องอยากอยู่ น้องอยากกลับไปเอาเสด็จแม่น้องอยากไปกลับไปเอาเสด็จพี่ปีตะกร้องนะ
เออ
แล้วน้องไม่อยากไป
มาไม่ไปไม่ได้
ไปแล้ว
บัดบัดบัด เอ้ย ไปแล้วพี่
เราไม่อยากไปแล้ว
อย่าจับเคยเลย
ไป
ผู้บาน
เราไม่อยากไป
ไปไป
แล้วพี่เราไม่อยากไป
ไป
เราไม่ไป
คุยตุ้มรบ
เปียกเราเราไม่ไป เราไม่ไป
นุ่นเลยเกลียวก้อยแบบ
เราไม่ไป
ไปเลยไป
เราพี่พาน้องไปไหน
พาไปหาผัว
อาจารย์เดียวไหนยังจะช่วยนะ เลยไม่อยากไป
ก็พาไปนู่นก็พาไปเดินไหนวัว
พา
แล้วนี่บัวนะเดี๋ยวใจมันปวดแสบปวดร้อนวันนี้น้องโรรานะแสบเหลือเกิน
ไปเลยไป
น้องโรราปวดแสบปวดร้อนมากเลยนี่มันเป็นปวดอะไรคะ
วันนั้นก็ไม่ไปกูเตะ วางขาท่า
อะไรแล้วลูก เกตามฉาก
เพื่อ เพื่อ
ออกมาละแพ้กันลูกนะ ไม่ตายที แล้วถ้าได้ผีพาลงไปไหนนี่ผีพาลงไปไหนลงไม่อยากไปลงอยากกลับเวียงกลับบ้านแล้วไปเอาเสด็จผีตะกอกรอกนะ
พาไปได้ผัวเอา พาผัว
ลงไม่อยากมีพวกแต่ได้แม่ก็ว่ามีพวก
เอา
ช่วยเราดิ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเมียก็หนังนาน ไอ้
แล้วเราไม่อยากไป้
ไอ
ไปเลย
มันไม่ค่อยถูก
ไอ้พี่ที่เราเราแจ๊ไม่ไปเรากูต้องไอ้ดอกลูกตอนนี้ไหนพันนี้เนี่ย
เออ
แล้วแกไปนี่เรากูพาวิ่งไอ้ดอกแกตอนนี้เราตายอยู่ตอนนี้
เออ แล้วไปดูมันจานกูอีปอยก็
อีปอยก็แต่แล้วตาปานผู้ดีตายเลยไม่เออปอยไม่ได้
เพื่อได้ เออ เอ็ดดู
ปล่อยมันจะจับปลาเนื้อปล่อยไม่ได้
ปล่อยไม่ได้
เออกลับไปถึงเมืองแล้วพระที่สุรุนสั่งตัดหัวบวกเอา
ถ้า
ลูกกูเจ็บปวด
แล้วก็บอกแล้ว
ถ้าทักไม่ได้ก็ทุกตัดโทษ
เออ เออ
แต่นี่ ได้เลยปล่อยไม่ได้ ไป
แล้วได้นานแล้วได้นานแล้วได้เรายาวจังอ่ะอ๋อ ไม่ใช่นานเราไม่รู้อะไรเรา เออ
เออ
เอาตุ้มมันแน่ตุ้มตุ้มตุ้ม
เออ ผมมีตุ้งนั้นอยู่แล้วนี่
ตุ้มเรานั้นโผล่ไม้โผล่ไม้
ไอ้แต่ทำตุ้งที่
เฮ้ย ไปไม่ไป
เลยพาไปเลย
ไปอ่ะพัว
ปรับแต่พอนั่นเลยแกคือหน้าพอแล้ว
แต่ พวกชาวเมืองนู่นู่โล เออพระทุตน เออ
กูเล่าทำไมไม่มีเสียงเลยอ่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยว ถ้าไม่ไป กูจะว่าขาใต้ปวดแรงปวดร้อน เออ ถ้าก็จิต
อย่าทำน้องโนราน้องโนราไม่อยากไป
เออไปอ่ะ
น้องโนราอยากกลับไปหาเสด็จพี่
เออ
อย่าทำน้องโนรา
อย่าทำน้องโนรา แม่มึงตายเหรอ
ไปไปไป
เอออย่าร้องให้ดังแรงนะอู้
เอา ว่าขาใต้เลย
ก็หยิบปลาก่อนว่าได้เรื่องอะไรมึง
เออ
เออ
แต่ปรันว่าขาต้าก็นะ
เออนะโมพุทธายะ
แกชวนกูมาวะ
แต่ นะโมพุทธายะลึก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 นะมะปะทะ
โอ๊ยทำไมปวดแสบปวดร้อนเนี่ย
ให้ชนะมา
โอ้เป็นติดเร็ว
ปวดแสบปวดร้อนเกิดด้วยเหรอ
นะโมพุทธายะรักษานิจชีวิตจิตจะซอยเพียง
อืมทำไร
เอ้าไม่จ่ายมันเป็นน้ำทิพย์น้ำทิพย์ประเทศ
อ่า
น้ำทิพย์น้ำทิพย์บนแดงแดงกัน
ตาล่วงตาปราน
หนักมากเลย
ตาล่วงตาปราน
ครับ
คอยนางกินนารีฮีลุกคลุกคลุย
โอ้ย
ขาต้า
ไอ้เนี่ยเนี่ยอีหวานเนี่ย
ไม่ก็ได้ปล่อยเลย
แล้วนั้นพี่ช่วยน้องทีเรา
เอ๊ะ ลุกลุกลุก
ช่วยที
ช่วยดีนะ
เราเข้าไปได้เราเดินได้กันเปียกเอาเดียวเลย
อ่าเอาครับ
เออ
ไป
ช่วยมันดี
แล้วเราไม่อยากไปเลยนี่
เอา
ผมไม่ได้
นะโมพุทธายะฮิฮิลุกคลุกคลุย
ไม่คลุกคลุยจริงไม่อยากคลุกคุ้นอยู่เลยไงคุณ
เออไป นายพรานด้วยเอ้ย
ไม่เอา นี่พี่ต้องไปจริงเราต้องไปจริงอยู่
ต้องไปไม่ไปไม่ได้
อ้างเย่เลยแกวะไม่ไหนไม่ที่อ้างเย่ทำไมที่ที่